สวัสดีครับ โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานเลยครับ หลายเดือนเลย เอาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง นี่ มาดูรถหล่อครับ พวกล้อดำครับ คันนี้เป็น หัวปลาดุกนะครับนี่ฟูโซ่ ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าเครื่องจะเป็น 6M60 แต่น่าจะขึ้นตระกูล M ไปแล้วล่ะ 60 หรือ 61 เนี่ย รอครับ ขอบอก ถ้าคน ที่ติดตาม พวกรถดำ6ล้อนะครับ จะรู้เลยครับว่ารถบ้านไหน ขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะครับ ขึ้นบอแบบชิวๆครับ คันเร่งแทบไม่ได้กดเลย สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆครับนี่ มองในกล้องนี่ก็ มันติดฟิล์มหน้ารถผมนะ ผมนั่งอยู่หน้ารถ สีมันอาจจะเพี้ยนๆหน่อย แต่รอครับขอบอก ดูรถบ้านเขาครับ แต่ละคันแหมเด็ดเด็ด เด็ดแน่นอนครับ โอ้โหสุดยอดครับ ขอบอกครับ โคตรหล่อเลยครับ อยากหล่อแบบพี่ต้องไม่นี่เท่าไหร่อะ ขออนุญาตด้วยเนอะรถหล่อหล่อจัดขอบอก มาดูคันที่สองต่อครับ ขออนุญาตไม่ลงจากรถนะครับเพราะโอ้โหร้อนเหลือเกิน เวลาเที่ยงเลยครับเนี่ยประมาณเกือบเที่ยงครับ ที่ผมทำคลิป ไม่ได้เจอกันนานมากเลยครับ เพราะว่า ผมก็ไม่ได้ทำนะ มันไม่มีเวลาครับ เรา อาชีพ ขับรถด้วย แล้วจะเอาคลิปด้วย มันก็ได้อย่างเสียอย่างครับ พี่น้องก็คือถ้าหมูอัดคลิปก็คือไม่ได้เที่ยว นะ ไม่ได้เที่ยวหมายความว่าไอ้ที่เราวิ่งเนี่ยจำนวนเที่ยวมันก็น้อยลง รายรับก็จะ น้อยลง วันนี้มีโอกาสครับ วันนี้มีโอกาส มาต่อแถวเขาก็เลยโอเค หัวแถวเป็นพวกรถหล่อ คันนี้นะครับ คันนี้ ผมไม่มั่นใจนะว่าจะเป็น ซีรีส์500แปลงหน้าวิกเตอร์หรือเปล่า ผมไม่มั่นใจนะครับ หรือว่าจะเป็นหัววิกเตอร์มาเลย ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะครับ เพราะว่า อยากนำเสนอจริงๆ รถท่านหล่อจริงๆ ถูกใจวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นสมัยนี้ที่ว่าอยากมีรถดำกันก็เพราะพวกท่านนี่แหละ แต่งรถให้หล่อให้สะดุดตา ผมก็ยังชอบเลยครับนี่ โนนี่คันครับ หล่อจัดหล่อจัด ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดู ช่องดั้มดินฟินเว่อร์นะครับ ขาดผู้ติดตามอยู่ประมาณ 30-40 ก็จะเข้าเกณฑ์ของ YouTube แล้วครับ 1,000 ผู้ติดตาม ทำช่องมา 3-4 ปีแล้ว <laughs> เอ้ยสงสัยเนื้อหาสาระไม่โดนใจ อ้าว เต็มแล้วครับลูกเพ่ลุย นี่ เดี๋ยวค่อยคุยครับ มาดูขึ้นบ่อนก่อนเลย หล่อจัดครับหล่อจัด คันเร่งกดแบบตึงๆนิดๆหรือไม่ มันก็ต้องกดอะนะมันจะใครจะปล่อยคานยกคันเร่งขึ้นมา มันไม่ขึ้นเลยครับก็กดตึงๆมาหน่อย สวยครับเป็นภาพที่สวยงาม สวยจริงสวยจังครับ รอครับรองามรอมาก ถ้าเครื่องคันนี้ก็จะต้องขออนุญาต ปรับมุมนะ ถ้าคันนี้ตรงรุ่นก็จะต้องเป็น JO อะไรอ่ะ 8E ประมาณนั้นใช่ไหมครับ 24 เพราะมันเร็ว เนาะ มันต้องเป็นประมาณนั้นครับแหม สุดยอด ขออนุญาตนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วย แต่ รอครับรอ สวยงามครับ รอจริงรอจังเลย นี่มีเบรกให้ฟังเสียงด้วย หรือไฟเบรกค้าง อันที่3ครับคันที่3เป็นเจ้า Isuzu FTR 240 ถ้า ตรงรุ่นนะครับ มันก็ต้องตรงรุ่นแหละ พอดู โครงสร้างแล้วอะไรแล้วก็นี่แหละครับ FTR 24พร้อมรบครับสภาพนี้พร้อมบูพร้อมบู มุดป่าก็ได้อะไรก็ได้ <laughs> ไม่ต้องระแวงไฟครับ อืดไปแล้วครับ แบ็คโฮ น่าจะอืดไปแล้ว เมื่อกี้ที่ผมพูดค้างไว้ก็คือมิตซู2คันนี้นะครับเป็นรถช่างที่มา ปรับแต่งปั๊ม ไฮดรอลิก แล้วก็น่าจะ จูน pressure หรืออะไรปรับแรงดันอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้เขาทำไปแล้วเมื่อกี้นี้ก็โอเคอยู่แล้วนี่เขา รอดูครับว่า ตักไปสักพักแล้วมันจะเป็นยังไงสรุปแล้วมันก็ดูผมดูว่ามันช้าเหมือนเดิมนะ เนี่ยอาการเดิมก็คือแบบนี้แหละที่ว่า เจ้าของแบ็คโฮนี่ เรียกช่างเข้ามาครับเนี่ยประมาณนี้เลยครับพอร้อนๆไปก็ เมื่อวานนี้ผมลองขยับโอ้โหช้ามากครับ ยก อาร์มแทบไม่ขึ้นนะครับ ยกบูมก็ ยกบูมแทบไม่ขึ้นนะอาร์มพอยืดได้ครับ เมื่อวานเนี้ย พอร้อนแล้วเอาเลยครับเอาเรื่องเลย กลายเป็นรถก็ไม่ได้เที่ยวแล้วยิ่งไปกว่านั้นก็คือเจ้าคนขับ ไม่ใช่คนนี้นะครับไม่ใช่คนที่ขับอยู่ในคลิปนี้นะครับ ตำแหน่งเขา พอเขารอตัวจริงนะเขาไม่มาด้วยก็เลยกลายเป็น คนขับก็ต้อง ลงมาตักเองคนขับรถหกล้อก็ต้องลงมาขับเองครับ ไปกันใหญ่เลยแบบ เที่ยวก็ไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรครับ มันผ่านมาแล้วครับบ่นไปก็เท่านั้นเพราะมันเป็นเรื่องของเมื่อวาน มาดูกันต่อดีกว่า เอา ไอ้นั่น ปล่อยไปก่อนนี่มาดูรถหล่อนี่ก่อน แม่ คันนี้เห็นด้านข้างนะเป็นเดก้านะพี่น้องใช่ไหม เป็นอีซูซุเดก้า ถามว่าเป็นเครื่องตัวไหนเอาวางบูมซะแล้ว คงจะให้ ช่างขยับปรับแต่งใหม่ครับ ใช่เลยครับเป็นเดก้าครับอีซูซุเดก้า รายละเอียดเครื่องผมไม่รู้เลยครับแต่ว่า รถ เขาหล่อจริง รถเขาใช้ได้เลย แต่งเต็มครับ ไฟกี่ชั้นนะ1 2 3 4 4ชั้น ฮะโอ้โหเยอะครับเยอะอย่าให้พูดเลยครับดูนะครับ <laughs> โคตรหล่อเลยลูกพี่เอ้ย แต่อยู่กับผมไม่ได้แบบเนี้ย เช็ดไม่ไหวเลยขอบอก แล้วผมขามุดขาลุยขาขี้เกียจล้างด้วยดิรถอ่ะ ผมเน้นแต่เนี่ยดูนะครับพี่น้องเนี่ยดูว่า ผมเน้นแต่ ข้างในพอดูได้ครับข้างนอกก็ เดิมๆครับปกติรถผมเดิมๆไฮเทค เน่าๆเก่าๆคันนึงแต่ก็ยังพอหาเงินได้ครับ นะไปแล้ว โอ้ แจ๋วพี่น้อง สวยจัด เอางั้น ปิดท้ายกันด้วย โอ้โหเดี๋ยวอีกคันนึงกำลังถอยลงครับพี่น้องเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวปรับโฟกัสให้ครับมานี่ก็เป็น FTR นะครับนี่ ชุดแต่งเต็มครับ สีแดงเพลิง อ๋อลายออปติมัสอะถ้าเป็นสมัยหนังออปติมัสก็ชัดเลยอะใช่เลย ใช่ป่ะไม่รู้ใช่ดิ เนี่ยครับรอครับ เดี๋ยวปิดท้ายไปด้วยคู่นี้เลยแล้วกันนะพี่น้องนะ เพราะว่า แบคโฮเขาปรับจูน pressure อีกแล้ว เดี๋ยวจะเสียเวลาพี่น้องเขาครับ โอเคครับฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพราะว่า ผมก็เพิ่งจะกลับมาทำคลิป มีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์เข้ามาครับ ทักทายกันได้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ